มาแม่มาแม่มากินข้าวแม่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มาเบิ้งคอยกินข้าวมั้ย
เขาจ้างอะไรไหนเขาจ้างอะไร
ยับเข้าไป
ยับเข้าไปยับเข้าไป
เห็นสามตัวตรงหกตัวเน้นๆแล้วก็พอใจบ่กินก็ได้ดอกเข้านะเห็นสามตัวแล้ว
แม่นั่นแหละคันเห็นสามตัวสุดเนาะ
โอ้ยสองตัวนี้เอานะ
ไม่ได้ค่ะ
บุ๊กเลย
ไม่พอไม่ลงเลย
สามตัวตรงๆ
มาข้างนอกนั่งพี่
เอาเลยได้เอา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ยเนาะ
กินข้าวน้ำกัน กินข้าวน้ำกันซะก่อน
อืม
มามา
ครับขอบคุณหลายๆครับลุง
มา
เขามากินน้ำกัน
มากินข้าวซ้ำตายมั้ย
ว่าผมอยู่ร้อยเศร้าปีนะคุณลุง
เออ
อยู่หน่อยเลย
โอ้นี่ไงอันเนี้ย
ผัก
ผักกาดดอง คิดว่าพุทราดองไม่ใช่แล้วนี่พุทราสดอยู่นี่
โอ้ยแบตก็สิเบิดบัดนี้พ่อแม่เห็นจังได๋ได้เห็นคนเขาครับ
อันนี้จุไก่
จะมากินเฮือนบ่
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เจ็บมาก
ปลากรอบ
ปลากรอบ
ประกอบ
ปลาอะไรนะ
ปลาเงือกข้างแงง
บ้านเจ้าเรียกปลาอะไร
ปลาซิว
ปลาขยงป่ะปลาขยงป่ะ
ขยง
เออ
เขาบอกว่าปลาซิว
ไม่ใช่ปลาซิวเด้นี่นะ
ปลาขะแยงหน่อย
ว้าว
ปลาซิวแบบ
ปลาซิว
เคยดูปลาอย่าง
ดูยังไงว่าเป็นปลาซิว
ขึ้นมาดูซิว่าเป็น
ปลาปลาซิวเนาะ
ดูยังไงว่า
ตัวเล็กเด้
เป็นปลาซิว
ก็ไม่รู้จักปลา
อ้าวอันนี้ไข่ต้ม
ผัดต้ม
อ้าวไข่ต้ม
ไก่ต้วมเตี้ยม
อันนี้ไก่ทอด
เอามาช่วยกินแล้วลุงให้มาหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวลุงพันจะไม่มีอะไรกิน
กินเลยกินเลย
ไม่เหลือหรอกเหลือแต่ผัก
เพราะว่าให้เสือกินหมดแล้ว
เสือจะขี้อาหารหน่อยนะเนาะ
พอใจแล้ว
ได้สามตัวตรงเลยเหรอ
มันจะไม่ไปใน
เท่าไหร่คูณเท่าไหร่ดีอ่ะ
มือพูดมือ
ขายไปยัง ลุงพันขายไปยังไปซื้อเลย
ดูน้ำจิ้มเขาไม่ได้แกะ
หมุนแล้วนะคะลุงพันธุ์น่ะข้างบนอ่ะ
หมุนจริงๆ หมุนมันอยากหมุนก็หมุน
เอาแม่นอกไหมแม่เอิ้นยากแล้วก็เอิ้นแล้วก็ไป
เร็วเร็วเร็วไปไปผมกำลังเสียบมือกินกินเดี๋ยวล้างไม้ล้างมือก่อน
เอิ้นยากแล้วเขาเอิ้นได้ขนาดน่ะ
ไม่รู้อยู่ไหน
ก็มาจิ้มมาจี้อยู่นี่
หมอขวางทางขวางทาง
เอฟ ซี มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
มาเบิ่งแหม่ป้าไทยบ้าน
กินหยังก็แซ่บ
ของใหม่กับของเก่าของเก่าแจ่มกว่า
มาซองนะ
อย่าเอิญลูก
มาเบิ่งใหม่บ่เชื่อข่อย
ได้ยินว่าเรื่องกินข้าวยากจะไม่ให้ถ่ายนั่นน่ะ
เออผมมากินเถื่อน
อันนี้อันใหม่อันนี้อันเก่าอันเก่านี่แจ่มกว่า
แม่เห็นต้องปรับ
เนี่ยเสียเพิ่นระบบ
ปรับไม่เป็น
โอ้ยมันก็เลยได้ด้วยแล้ว
โอ้ยของแซ่บตัวลาย
กับประเด็กตอนแล้ว
ปรับในไลฟ์มันปรับในไลฟ์ไม่ได้มันต้องปรับ
นี่ปลาหาตัวหาข้ามกับอิ่มเลยก้อนอยู่มั้ง
คักปานอย่างอย่าบอกใคร
บอกกูเดี๋ยวว่ากินซ้ำตาย
ต่อ
ฟัง
สูตรอะไร
อืมของนะ
เอ้าก็จะกินข้าวก็มาพุทธาก็ได้
ได้ได้ได้
มาแล้วนี่ยำเม็ดเจ้า
กินข้าวกับบักบัดบุคุจ้าและบัดนี้
เอ้าอันนี้พักเน่าเอิ้นบ้านเอิ้นพักเน่าบ้านเจ้าสิเอิ้นพักขากันแล้วเจ้า
เอาเลยเอาเลย
วางขาอะไรอยู่คุณ
สิพากันแต่งตัวไปทางไหนล่ะ
แจ้งยังไม่ได้ไปใช้ยังไม่ได้อาหารหน้ามันคุยเขาอยู่แล้วเขาสิเมื่อชุมนี่น่ะ
เขาเมื่อบ้านคุณบอก
เมื่อ
ธรรมดาพี่หมอน
เมื่อบ้านนางรำก็ไกลไกลเนาะ
ได้ยินแม่แม่แม่ทินก็จะออบแอบจนสี่ทุ่มอยู่ว่ามื้อนี้นะแข่งขันรถซุมเจ้าสามสาวน่ะ
จะเหลือไว้กิน
เจ้าอย่ารำคาญเด้อข่อยสิไปอยู่พูน
บ่ได้รำคาญเอาอยู่นี่ลูกคันสุเจ้าบ่อยากไปค่ะเขาบ่ได้ดังปานใดเขาก็นอนรับพุ่นน่ะ
ไผสินอนหลับข่อยจุดเงียดจุดเงียดข่อยก็ได้ยินเบิด
รับคือเก่าพุ่นน่ะรับ
ของมาคุย
เอฟ ซี มาสวัสดีจ้าแม่ทินว่าซั่นคุณสบายบ่
อืมแอดสวาย
โอ้ เอฟ ซี
แอดสวายมากินข้าวน้ำเดียวเด้อคุณสวาย <laughs> มากินข้าวน้ำเดียว มาแม่มาแม่
ไม่ถึงกินหรือยัง ยัง
กินย่ำใดกับเขาคือเก่า
ของกันเนาะ
เสือไม่กินน้ำขิงอีกบ่
เจ้าโลดชูอันบ่โลดที่ละคิดบ่บอก
แตงกวานะเอิ้น
แตงกวาจากสวนนะ
เพิ่นกินบ่นี่
สวนไม่ได้
อันนี้เปิดก็โลด
เพิ่นกินบ่
เอ้ย
เออแตงกวา
แอดชิดก็สิย่องมากินย่ำดึก
ใช่ไหม
ครับ
แม่ดาสวนผักไม่ได้ไม่จากป่า
แม่ค่ะ
โอ้โหตัวไวนะ
ลงไว
ๆทานเผื่อบ้างนะแม่ทิน
น้ำไม่มีให้ลุงเลยเจ้าก็ไม่มีน้ำ
หมด
หมด
เออน้ำถังแซน
ห้องปลาไทยบ้านห้องปลาไทยบ้าน
กินคนละอมระว่างไว้
ต่างสเก็ต
นี่อะไรนี่
ทีละวัน
โอ้คนดูเก้าพันกว่า
อันคนละขี้เมม
ไม่ธรรมดานี่
ก็ไม่ถึง
ไม่เป็นไรอยู่นี่
ลืมเรื่องฝามันหาไม่เจอ
ช่องที่ลาวัน
ไล่
มันก็เปิดกล้องหน้าสิ
โอ้โหอยู่ในคนดูมูลแปด
โอ้โหตกตกใจตลอด
น้องน้ำผึ้งเป็นกำลังใจให้จ้าจากเยอรมันจ้าโอ้ขอบคุณนะคะน้องกิน
แม่บางทีก็ชอบกินทีหลังล้างถ้วยล้างจาน
กินใครจะไม่กินน่ะ
กินคนเดียวกินทีหลัง
กินทีหลัง เก็บ
โอ้โหคนตั้งเยอะตั้งแยะเหลือคนกินข้าวอยู่สองคนเนาะ
ของใคร เอ้า ก็ให้เขาได้แน่เนาะ
อะไรเหรอ
พี่ลาวันได้สติ๊กเกอร์เยอะเพิ่นว่า เอาให้เขาได้แน่
รู้ไหมตอนสวดมนต์ก็ได้เท่าไหร่
ว่าของเขาหลาย
เจ็ดร้อย
อุ้ยปลากระป๋อง
เจ้าเหรอ
เอ้าสับปะรดกวนอร่อยนะนี่
สับปะรดกวนอร่อยนะนี่
แต่คนกวนน่ะหน้าตี
เออแต่คนกวนหน้าตี
ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้าน้องน้ำผึ้งนะคะ คุณสมคิด
ไอ้ไม่นอกน้ำขิงก็ไม่กินนะไอ้น้ำไอ้นั่นน่ะไอ้ขิงเนี่ย
ข้าวด้วยกัน
โอ้ยมาเป็น
ไม่รู้เขาเขาเอาไว้กินทีหลังหรือไง
บอ
ลุงเอามาแม่บุญถิ่น
เอาลงเอาลงเดียวเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมันหมด
มันบ่หมดจักเทือ
คนกินมงกระเซ้าแล้วอิ่มมงกระเซ้าแล้ว
ไม่พูดเล่นไง
บ่อึดบ่อยากอยู่ในครัวนี่ปลา
หมดแล้วหมดแล้วไป
หามากก็บ่
ลุงก็เป็นคนอะไร
โอ้ยแม่นี่ลีเว้ยเขาแบ่งไปกินสมพอเนาะเอาออกจนเบิดเลยก่อนวันนี้
ลุงเอาหมดเลย
ก็แบ่งไว้กินนั่นแหละเนาะบางเทื่อก็ชิดก็ย่องย่องมาผู้สามสี่ทุ่มผู้
คิดว่าเดี๋ยวก็มูลงไหลแล้วเห็นน้องเพิ่นยังมา
ป้าครับวันนี้ลุงแล้ววันนี้
ครับ
พักผ่อนในป้า
ครับครับ
ครับครับครับมื่นพอไม่มื่นครับ
เอาไปยังก็ได้ใส่อันนี้น้
ยังหลายดอกเขาเขายังหลายอยู่พริกก็เหลือหลายอยู่เกลือก็เหลือหลายอยู่
โอ้ยบ่อึด
เกลือก็เหลือเยอะอยู่
บ่อึดบ่อยาก
ำเอาในรถ
นอนใส่ก็บ่ต้องห่วง
เขาเจ้าก็ได้
อย่าไปแจ้งมองสถานะมองอยู่ ไก่ก็ยังมีอยู่อันนี้แค่หมูเยอะอยู่ทำไมครับยังกินมันอยู่
รอพ่อแม่ว่าท่านนู้น
ฮันนี่มูนแล้วนี่ของฮันนี่มูนก็แม่ด่ากันดิ
ไปให้
คอย
เนี่ยทำแก๊สเอามาไว้ให้แล้ว
คอยว่าให้แม่ดามานอนกับคอยให้เจ้านอนห้องนั่นเจ้าก็บ่บ่
บ่จักว่าเขาค่ายกันมาแต่บ้านที่ให้นอนนำกันจังได
ผู้ใดล่ะค่ะ ผู้ใดหายกัน
โวนคันคอยให้กันน่ะคอยบ่มาน้ำดอกน้องไปสิมาน้ำให้กันก็ให้มาน้ำบ่บ่มาแล้ว ย่านผ้าไปข้างไม่
นะคะครอบครัวอบอุ่น เอฟ ซี
แม่นั่นแหละ
กินข้าวด้วยกันอย่างแบบ อบอุ่น โอ้ยยายไม่เห็นเหรอ ไซส์ละของเจ้า
นั่นน่ะ
โอ้คนหลายละคนอยากอ้างได้หนึ่งตัว
แม่นแป
แปดสิบคนคนความมูอยู่ในนี่
สิบ
แล้วก็บอกไม่มี ใช่ไหม แล้วก็บอกไม่มีคน
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
แซ่บเรือ
กำลังขึ้นได้สิบเจ็ดนาที
อันนี้คือตัวนี้
คนหลายอีหลี
มีผู้ใดเนี่ย
บ่มีผู้ใดจะบ่ฮู้จักชื่อว่าคุณเพนสวัสดีค่ะ
ไม่นำหาถูก
น้องน้ำพึ่งสวัสดีจ้า คุณ นุจิราสวัสดีค่ะโอ้ยเก้าสิบคนละผู้ได้ยินเสียงก็มารัวๆคุณสุดาสวัสดีจ้า
มารัวๆอีหลี
คุณบัวรินสวัสดีจ้า
คอยกันหมุนติวติวอยู่
สูงเลยเด้อค่ะน่ะ
เออ
หมดละคอมเมนต์ของอ่านบ่ทันละบัดนี้หมด
ย่างไปแบบนี้
ทานข้าวอร่อยๆหลายๆนะคะหมดละได้ค่ะนี่
นอนอยู่วะ
ไปไปกินเจ้าบัดนี้เขาสิอ่าน
เก้าสิบแปดสิบบาทคนมาหลายแท้โอ้
ตกแต่กระจกไว้น่ะ
ย ของแม่ถินเอาเลขศูนย์มาใส่แน่เด้อ
เด็กเก่าต้น
อืมไปไปว่าต้องเอิ้นเขาสิมาเบิ่งอยู่แล้ว
พัด ว่าเท่าไหร่ค่ะ
พัดไม่พัด
หนูแรงต่ำเด้
หนูหลายอีหลีเด้อหนูน่ะ
ต่ำแล้วที่บอกให้อ่ะ
ดำเว้ย
โอ้ยจะเป็นว่าง่ายนะขั้นแขนเลยเนาะ
เอาแล้วนะคะ ตอนนี้ลุงกับป้า
หนูน่ะตัวบักใหญ่
ขั้นแตกนะคะพอเห็นมันแตกแต่ว่ามันแตกแล้ว
คนผิดแล้วลุง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ มาเด้อมาเด้
แต่อาปากป้ม
อ
เขาที่เปิดที่เขาเวลากินแต่
จ้าจังหวะ
เนี่ยมีปะ
อ้าวมีอะไรอยู่ในนี้ด้วย
ไก่ไก่เอาออกไป เอาใส่ถาดไว้
อ้าวเสืออิ่ม
เหลือแล้วไหมเก็บไว้อีกแล้ว
เหรอเสือเอาใส่ถาดเอาใส่เอาใส่นี่ไว้เหรอ
อ้าวเสือเขามาเปลี่ยนข้างไปกินฝั่งนั้นอีก
บังกล้องเด้
โอ้เพิ่นบังกล้องเพิ่นเพิ่นอยากใส่โซ่กล้อง ได้กินปลาตะแซบนะกว่า
อืม
อืมเฮ็ดแซ่บๆนะเสือ เขาจึงสิเบิ่งนี่
บ่เป็นตาแซ่บเนาะ
ยายหมอนก็เฮ็ดไปกินน้ำขาวเมื่อก็อาบน้ำนอน
แมน
ไปแม่
ไปไปกินขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับ
พอสิเบิ่งให้ดอกว่าต้องห่วงอ่านน่ะบ่มีอันอ่านอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ
มากๆค่ะสวัสดีค่ะ